บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ไม่อยากให้ลูกขาดความมั่นใจในตนเอง อย่าทำแบบนี้ อันนี้ผมจะสรุปมาให้2ข้อ ถ้าเราได้ทำกับลูกหรือที่เป็นเด็กหรือเป็นใครก็ตามทำใน2สิ่งนี้เนี่ยมันจะสกัดกั้นความเติบโตหรือความกล้าหาญหรือว่าความมั่นใจในตัวเองของเขา เรื่องแรกก็คือไปเปรียบเทียบลูกของเรากับคนอื่น คนอื่นในที่นี้อาจจะหมายถึงลูกของคนอื่น อาจจะหมายถึงลูกของเราเองแต่เป็นคนอื่น ห้ามเปรียบเทียบลูกของเรากับคนอื่นทั้งสิ้น เพราะว่ามันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยด้อยกว่าคนอื่น อาจจะสร้างความรู้สึกอิจฉาริษยา หรือความรู้สึกมีปมด้อยอะไรบางอย่าง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเด็กทุกคนมนุษย์ทุกคนเกิดมาอัลลอฮ์สร้างมาแตกต่าง บาลากอดีรีนะอะลาอันนุซาวียะบานานะที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์สามารถจะทำให้ลายนิ้วมือของแต่ละคนเหมือนกันได้หมายถึงที่อัลลอฮ์สร้างมามันไม่เหมือนกันแต่อัลลอฮ์สามารถที่จะทำให้เหมือนกันได้นั่นแสดงว่าเราไม่ควรจะเอาลูกของเราไปเปรียบเทียบกับใครเพราะมันทำให้เขาเนี่ยขาดความมั่นใจอันนี้คือข้อแรก ข้อที่2ก็คือห้ามทำข้อนี้เช่นกัน คือการไป สกัดความคิดสร้างสรรค์ของเขาหรือเอากรอบ สิ่งที่เราเคยทำไม่ได้ ไปตีกรอบให้กับลูก ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถทำได้เช่นกันอันนี้มันเป็นปัญหา ของผู้ใหญ่จำนวนมากที่เวลาเราอาจจะไม่สามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เนี่ยแต่เด็กเขาไม่มีกรอบอ่ะ อย่างเด็กเกิดมาเนี่ยเขาไม่สามารถจะเดินได้ไม่สามารถจะพูดได้แต่เขาไม่เคยสงสัยเลยว่าเขาจะสามารถเดินได้พูดได้ นะเรื่องอื่นๆก็เช่นกันเขาไม่มีความสงสัย แต่ผู้ใหญ่เนี่ยไปตีกรอบบางอย่างเราที่เราไม่สามารถทำได้อาจจะถูกตีกรอบมาก่อนหน้านี้อีกทีหนึ่งหรือว่ามันลองแล้วครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วเกิดความ ท้อใจหรืออะไรเลิกล้มไปกลางคัน แต่จริงๆแล้วเด็กเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเด็กเขาล้มกี่ครั้งแล้วเขาพูดไม่ชัดตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดมาพูดไม่ได้ด้วยซ้ำไปแต่เขาสามารถจะพูดและสามารถจะเดินได้เนื่องจากอะไรครับเขาไม่มีกรอบความคิดที่มาบล็อกบอกว่า ไม่มีทางพูดได้หรอกพูดผิดไปแล้ว10ครั้งไม่มีทางเดินได้หรอกล้มมาแล้วเป็น10 20 30ครั้งและนี่ก็คือ2สิ่งนะครับถ้าไม่อยากให้ลูกขาดความมั่นใจในตนเอง อย่าทำ2สิ่งนี้ฝากแชร์ต่อด้วยครับใครสนใจผมทำคอร์สหนึ่งชื่อว่า เลี้ยงลูกให้คิดเป็น คอร์สนี้จะให้พิเศษนะครับราคาเต็มเนี่ย 12,000 บาทแต่คนชมคลิปนี้เดี๋ยวลดให้พิเศษเหลือเพียงแค่ 7,900 บาทสำหรับ3คนแรกเท่านั้นที่พิมพ์คำว่าสนใจมาแล้วก็มาเจอกันในคอร์สครับฝากแชร์ต่อด้วยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์